สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Designkidchanel นะคะ วันนี้นะคะ หนูจะมาพูดเรื่องเที่ยวค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Designkidchanel นะคะ วันนี้เราอยู่ในช่วงดีไซน์พาเที่ยวนะคะ วันนี้เราอยู่ในเมืองไอศครีมชื่อว่า Great Grand ค่ะ มาดูกันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือฝั่งลูกอมค่ะ นี่ค่ะ มีหลายรสมากเลย
บรรยากาศรอบๆนะคะ ก็จะมีไอศครีมแล้วก็มันเหมือนจินตนาการของเราอะค่ะ คือมันเป็นแบบไอศครีมหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยมากเลยนะคะวิวอะ คือมันเป็นไอศครีมนะคะ เราต้องมาในช่วงแบบว่าอากาศกำลังพอดีนะคะ ถ้ามาในช่วงร้อนๆนะคะ เราก็ต้องเอาร่มมาด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในด้านในของร้านไอศครีม Great Grand เลยนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือฝั่งเอาไว้ให้เลือกไอศครีมนะคะ มีหลายรสเลยนะคะ ของหนูสั่งเป็นรสนมฮอกไกโดนะคะ ของแม่สั่งเป็นรสชาเขียวนะคะ
หลังจากที่เราได้ไปถ่ายข้างนอกตรงไอศครีมนะคะ เราก็ได้มาซื้อไอศครีมรสนมมากินนะคะ
สำหรับใครนะคะที่มาเที่ยวที่พัทยานะคะ ก็อย่าลืมไปเที่ยวที่ร้านไอศครีม Great Grand ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ บ๊ายบาย